สวัสดีครับ คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูการดูแลแล้วก็ใส่ปุ๋ยสลัดนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นของเข้น้อยฟาร์มของเราอากาศเย็นมากเลยครับ วันนี้ ตั้งแต่เช้าจนเย็นอาบน้ำตอนบ่าย 3นะครับ รวบเลยครับ คืนนี้ก็ไม่อาบแล้วครับ มันเย็นมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปดูสลัดด้านหลังด้านโน้นนะฮะ ด้านโน้นนะครับ มันจะมี green โอเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ มี butterhead นะครับ แล้วก็มี green color red color นะครับ แล้วก็มีผักกาดหอมด้วยนะฮะ เราจะมาดูว่าเราจะใช้ปุ๋ยอะไร ไปใช้กับเขานะฮะ เพราะว่าลงแปลงไปได้สักประมาณ ไม่แน่ใจนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับกะว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็ได้ผลผลิตกันก็ช่วงวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์วันนี้หนุ่มพีทไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวแอบ ใส่ปุ๋ยคนเดียวก่อน เห็นหนุ่มพีทนู่นนะครับฉีดพ่นสมุนไพรไล่แมลงอยู่แปลงใกล้ๆลิบๆด้านหลังนั่นแหละครับ ก็จะเป็นยาสูบนะครับ อันนั้นก็ยังคงต้องทำอยู่นะครับ ปีนี้ ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วครับ4 โมงเย็นเกือบจะ5 โมงแล้วแต่อากาศเย็นดูผมแต่งตัวก็รู้นะครับ เสื้อกันหนาว2ตัวเพิ่งอาบน้ำนะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูปุ๋ยก่อนเนาะว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็วันนี้จับคลิปเองทำเองมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูปุ๋ยกันก่อนนะครับ ว่าใช้ปุ๋ยอะไรเนาะครับ ก็มาเริ่มกันที่กองปุ๋ยหมักก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ หมักไว้โหนานแล้วนะครับ วัดเศษวัดก็จะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวผมเขี่ยนิดนึงเนาะให้มันเห็นเป็นสีดำๆก่อน คือด้านบนเนี่ยด้วยอากาศเย็นนะครับเขาก็จะดูแห้งๆแต่ด้านล่างนี่ชื้นพอเหมาะมากนะครับ เดี๋ยวอันนี้เตรียมภาชนะไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดู ที่เห็นเนี่ยนะผมหมักไว้เนี่ยก็จะเป็น ตอนแรกก็จะมีเศษฟางก่อน เศษฟางแต่ตอนนี้มัน เปื่อยหมดแล้วล่ะครับ มันได้ที่แล้วล่ะ แล้วก็ผมก็จะใช้อันนี้ก็จะ มีขี้นกกระทานะครับ ขี้วัวนะครับ ผมมีอะไรผมก็ใส่นะฮะ เนี่ยก็จะมีพวกแกบขาวด้วยอะไรด้วย แต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวเราโกยด้านล่างขึ้นมานะฮะ เราก็จะ มันหมักได้ที่แล้วครับ นานมากแล้วผมหมักเป็น จะเป็นปีแล้วนะฮะเนี่ย ดูแล้วเหมือน <laughs> จะได้ผลหรือเปล่าอย่างนี้ก็ได้ผลนะฮะ ได้ผล เดี๋ยวผมจะ โกยใส่ ทำมือเดียวนะถ่ายวิดีโอไปด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะโกยใส่ ถังนะครับโกยใส่ถังไป แล้วก็เดี๋ยวเราไปใช้กัน ดูนะครับ ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เลดคอลอก่อนนะครับที่เห็นเป็นแนว สีแดงๆนะครับเป็นแนว2แนวอย่างนี้นะครับคือเลดคอลอนะครับ น่ารักเลยแหละดูนะครับดูนี่นะครับ ขึ้นแบบเหมือนไม่รู้จะบรรยายยังไงต้องดูด้วยภาพนะครับขึ้น2ฝั่งของแปลงนี้นะครับตรงกลางเดี๋ยวก็จะมีข้าวโพดนมสดโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เห็น ที่ปลูกด้วยกันอันนี้นะครับก็คือกระเทียมจีนนะครับกระเทียมจีนกลีบใหญ่เดี๋ยววิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็จะ นี่ปุ๋ยเรามาแล้วเนาะ ปุ๋ยตัวนี้ก็ ขี้ต่างๆนะครับมูลสัตว์ต่างๆนะผมไม่ฟิกนะผมมีอะไรผมก็ใส่ เนี่ยครับหมักกับฟางกับเศษใบไม้แห้งนะครับหมักไว้แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ นมหมักหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมผสมปนปนกันแล้วก็ฉีดพ่นทิ้งไว้นะฮะ ก็หมักทิ้งไว้15วันขึ้นไปนะครับถึง1เดือนยิ่งนานยิ่งดีนะครับกลับให้ความชื้นสัก 60% นะครับ เอาใส่บัวรดน้ำเนาะรดให้เขาหมักไว้เราก็จะได้ปุ๋ยอย่างนี้นะครับวิธีการใส่ก็ คำนวณนะครับคือ อย่างที่เห็นเลดคลอตรงนี้ลงได้ก่อนปีใหม่ตอนนี้ก็ เกือบ2อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆหรือ2อาทิตย์นี่แหละครับเนี่ยขนาดเนี้ยเราก็ ใช้สักประมาณ1ช้อนแกงเนาะผมก็จะกล่าวนะผม เนี่ยประมาณนี้แหละครับนี่เห็นประมาณนี้ฮะ1ช้อนแกงนะครับใส่ให้เขา รอบๆอย่างนี้นะครับใกล้ๆก็ไม่ต้องใกล้มากก็ได้ <laughs> เนี่ยครับ ค่อยๆใส่ไป เนี่ยเนาะ อาจจะดูขลุกขลักหน่อยนะครับ นี่เขาใส่อย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวพอใส่เสร็จเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเลดคอลอ เดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ กรีนคอลอแล้วก็บัตเตอร์เฮดด้านโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ทุกอย่างใส่เหมือนกันนะฮะ ใส่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูที่กรีนคอลอกัน กรีนคอลอก็จะเห็นอย่างนี้นะฮะ นี่สวยเลยนะครับสวยเลยแล้วก็ใส่ใกล้เคียงกันครับอย่างนี้เลย ฮะนี่ นี่เลยนี่นะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำ ผมใส่เองจับภาพเองอาจจะ ให้อภัยนะครับ อาจจะดู ลำบากกันนิดนึงเนาะ นี่อย่างนี้เลยฮะ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ยครับ ถูกกับพวกผักสลัดพวกนี้ดีครับ รสชาติก็จะดีมากนะฮะ ผมใส่เป็นตัวอย่างก่อนเนาะ อย่างละ 3 ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ butterhead ก่อนนะฮะ butterhead แปลงนี้นะครับ butterhead รูปทรงของเขาจะเป็นดอกกุหลาบนะฮะ เป็นคล้ายๆทรงดอกกุหลาบขึ้นมาเลยนะครับกำลังสวยนะครับ ต้นนี้ต้นแรก ต้นนี้ดอกเล็กหน่อย ใส่ไหมฮะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวก็น้ำลดครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร แต่ไงก็เราก็ใส่ด้านข้างไว้ก็ดี ปั๊บกำมาเลยฮะ นี้นะครับ อย่างนี้นะ เห็นไหม
Be fine music. Be fine music. Be fine music. Be fine music.
จากนั้นเราก็จะมารดน้ำกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ต่อ ฝักบัวนะครับ ปกติเราก็ที่จริงเราก็จะใช้สปริงเกอร์ฝอยนะครับ แต่ทีนี้ อันนี้เราใช้ฝักบัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าระบบสปริงเกอร์ของเรายังไม่เรียบร้อยนะครับ ปกติแล้วการให้น้ำสลัดเนี่ยครับ อันนี้เราใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ หนุ่มพีทก็กำลังให้น้ำนะครับ ให้น้ำก็รดไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผักมันจะช้ำนะครับ เพราะว่า ฝักบัวเนี่ยมันก็จะ แรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำเราใช้น้ำสระนะครับ ระบบน้ำ ก็จะแรงหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าช่วงธรรมชาติของผักสลัด หรือว่าผักกาดหอมนะครับ ทุกชนิดเนี่ย ถ้าช่วงบ่ายๆเนี่ยเราควรให้น้ำเขานะครับ อย่าให้เขาเฉานะฮะ แต่วันนี้ก็ให้ตอนสายๆนะครับ จะเห็นพระอาทิตย์สายๆ เพราะว่าเราเพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จเมื่อวานนะครับ เมื่อวานช่วงเย็นวันนี้ช่วงสายๆเราก็รดน้ำให้เขานะฮะ เพื่อให้เขาได้กินปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าปกติแล้วเราก็ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามรดน้ำเขาเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ การให้น้ำปกติแล้วเราใช้เป็นสปริงเกอร์ฝอยก็จะดีมากนะครับ อย่าให้ผักสลัดเฉานะครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วง 11 โมงถึงบ่ายเนี่ยผักสลัดจะเฉานะครับ ยางผักสลัดจะเยอะ จะทำให้ผักสลัดนั้นขมนะครับ ถ้าเราสเปรย์น้ำทิ้งไว้ในช่วงบ่ายโมงของทุกๆวัน อย่าให้ผักสลัดของเราต้นเฉานะครับ เขาก็จะไม่ขมนะครับ ช่วงนี้เราก็ดูหนุ่มพีทให้น้ำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูนะครับหลังจากที่รดน้ำช่วงเช้านะครับอ้าวใส่ยางตรงนี้รั่วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Green Color นะครับ Green Color เห็นนะครับ อันนี้คือใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำช่วงเช้าเลย แปลงโน้นที่เห็นตรงโน้นก็จะเป็น Red Color นะครับ แล้วก็ Butterhead ตรงโน้นนะครับ ดูว่าช่วงเช้านี้ให้น้ำเสร็จ ช่วงเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับว่า เวลาผักเซ็ตตัวหลังจากที่เขารดน้ำแล้วเนี่ย มันจะดูสดชื่นน่ารักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเราตัดภาพมาให้ดูอีกที ครับ หลังจากช่วงเย็นมาดูกันนะครับ พอเราให้น้ำปุ๊บ ผักเขาก็จะเซ็ตตัว อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ Green Color สวยมากนะครับ สวยมาก อวยตัวเองอยู่นี่แหละ <laughs> พอดีพี่เก่งมานะครับ say hello สวัสดีครับพี่เก่ง มาดูผลงานนะฮะ มาดูผลงานแล้วก็ มาตำหนิน้องว่าน้องใส่ปุ๋ยผิดที่ <laughs> พี่เก่งบอกว่าที่จริงนะ ถ้าจะให้มันโตเราต้องใส่ยังไงนะพี่
ต้องใส่ในกกค่ะ
ต้องใส่ที่โคนต้นใช่ไหมครับอย่างนี้เลย
ใช่ต้องใส่ในโคนมันน่ะ แล้วมันจะได้กินเร็วน่ะเนาะ
พี่เก่งบอกว่ามันจะโตไว แต่อย่างที่ผมใส่เมื่อวานเป็นสูตรแบบว่ามักง่ายนะ <laughs> สูตรมักง่ายด้วยความรีบเร่ง แต่พี่เก่งบอกว่าเราต้องแหวกไปที่ใต้โคนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็วางหน่อยเนาะพี่เนาะ
อืม
มันไม่เหมือนปุ๋ยเคมีเนาะ ถ้าปุ๋ยเคมีใส่อย่างนั้นนะตายนะพี่
ตาย
ตาย แต่นี่เราเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะพี่เก่ง ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันก็จะโตไวแล้วก็ได้กินไวเนาะพี่เนาะ
ใช่ มันจะงามเร็ว
อันนี้ก็เป็นเลสคอลอนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำไปเมื่อเช้านะฮะ ดูนะครับ พอเขาตั้งตัวได้เนาะพี่แบบ สวยมากเนาะ
ถ้าใส่ปุ๋ยถูกวิธีมันจะบึกกว่านี้
<laughs> อันนี้ผมค่อนข้างละเลยนะเนี่ยพี่
มันจะงาม
<laughs> มาดูนะครับ มาดูฝั่งนี้เป็น butterhead
อันนี้อะไรเนี่ย
อันไหนฮะ
อันนี้อะไรแปลงอะ
อันนั้นเป็นต้นหอมครับ แปลงนั้นเป็นต้นหอมนู้นนะครับ แต่อันนี้เป็น butterhead นะครับ butterhead นี้เดี๋ยวผมขยี้ปุ๋ยไปอีกทีนึง <laughs> ดูนะครับเขาเริ่มเป็นกุหลาบสี อุ้ยแค่นี้ผมก็เห็นเป็นดอกกุหลาบแล้วพี่เก่งเนี่ย สวยมากนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่นะเนี่ยโอ้โหแบบ ไม่มีอะไรสวยไปกว่า waterhead อีกแล้ว
ปลูกครั้งแรกไง
ต้อนรับวาเลนไทน์นะครับ ยาวไปโน่นนะครับมาดูกันอีกด้านนี้ ฝั่งนี้เป็น green color นะครับ พวกนี้เวลา ใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็จะไล่แมลงด้วยน้ำสมุนไพรนะครับ สูตรต่างๆใช้ได้เลยนะครับ สลับหมุนเวียนกันไปเพื่อความที่ ไม่ให้แมลงเขา สับสนให้แมลงเขาสับสนนะครับ เขาก็จะไม่กวนผักของเรานะครับ วันนี้คลองเข้น้อยฟาร์มนะครับ ก็หมายเห็นในเรื่องของ ผักสลัดนะครับ วันนี้ พี่เก่งมาดูเองเลย <laughs> เมื่อวานมา survey รอบนึงแล้วแนะนำบอกว่าใส่ปุ๋ยนี่ต้องใส่เน้นไปที่โคนนะครับ เขาก็จะได้โตไว แต่อย่างสูตรของผมนี่สูตรแบบเร่งรัดนะครับ เร่งรัดเร่งด่วน <laughs> เร่งด่วนแต่อาจจะไม่ได้เร่งทำให้มันโตไวเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ใส่ได้นะครับ เราก็หมั่นใส่เนาะฉีดพ่น ตัวไล่แมลงตามสมควรแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ที่เป็นฮอร์โมนน้ำด้วยนะครับ ฉีดพ่นทุก 3-7 วัน แล้วก็ให้น้ำอย่างที่ผมบอกเนาะเราก็จะได้สลัดที่มีคุณภาพแล้วก็เราจะไม่ขมนะครับ วันนี้เราทั้งหมดเลย ผมน้องพีทพี่เก่งนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะฝากของพี่เก่งด้วยนะ พี่เก่งการ์เด้นนะครับ
พี่เก่งยังไม่ได้ทำคลิปเลย
เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่เก่งก็จะมีเก่ง การ์เด้นชาแนลของพี่เก่งนะครับ แล้วเดี๋ยว
ยังไม่พร้อม
แต่เดี๋ยวพี่เก่งพร้อมวันไหนเดี๋ยวเปิดตัวเนาะพี่ผมเอามาแชร์ด้วย <laughs> ยังไงฝากแชร์พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจมีคอมเมนต์ ติชมแนะนำพวกเราได้นะครับ ที่ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเพจของ เราด้วยนะครับ คลองเข้น้อยฟาร์ม คลองเข้น้อยฟาร์มก็จะมีเพจด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ตกหล่นประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อะไรที่ดีๆก็เก็บเอาไปใช้นะครับ อะไรที่เห็นว่าไม่ เห็นละไม่เหมาะกับเราก็ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ แต่ก็ปรับใช้วิธี อื่นได้นะครับ เกษตรอินทรีย์มีหลากหลายวิธีนะครับ ให้ทุกท่านได้เลือกใช้เลือกชมกันนะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ เห็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับ ใกล้5 โมงแล้ว ยังไงพวกเรา3คนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีไปณตรงนี้นะครับ